สำหรับวันนี้นะครับผมณัฐชนนทำเลดีนะครับได้พามาชมแปลงที่ดินสวยๆกันอีกหนึ่งแปลงนะครับแต่ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินที่อยู่ในโครงการของที่ดินแบ่งขายแล้วก็มีเนื้อที่เนี่ยหนึ่งไร่นะครับจากตรงบริเวณที่เรายืนอยู่ถนนเนี่ยครับเป็นถนนหินคลุกที่กว้างถึงหกเมตรนะครับรถสวนกันได้สบายๆแล้วก็ทางด้านเนี่ยครับจะมองเห็นได้เลยว่าที่ดินของเราครับมีความสูงนะครับผมลักษณะเนี่ยก็จะเป็นเนินขึ้นมาตั้งแต่ถนนหลักถ้าเกิดว่าเรามองไปทางด้านนี้เราจะเห็นว่ารถอะกำลังวิ่งเลยซึ่งอันนี้นะครับเป็นเส้นถนนสามสองศูนย์แปดนะครับแล้วก็เราอะอยู่สูงกว่าเส้นถนนเนี่ยประมาณราวๆสัก สองถึงสาม เมตรนะครับแล้วบริเวณข้างล่างตรงด้านนั้นนะครับตอนนี้เขามีการเคลียร์ลิงรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาปลูกสร้างบ้านสวยๆอยู่ตรงริมอ่างเก็บน้ำอ่าตรงบริเวณที่ท่านเห็นนะครับอันนั้นคืออ่างเก็บน้ำนะครับแต่ว่าบริเวณเนี่ยจะเป็นลักษณะของชายขอบอ่างเก็บน้ำแล้วน้ำเนี่ยก็จะไม่ท่วมด้วยเพราะว่าพอถึงเวลาที่หน้าน้ำมาเนี่ยข้างล่างนะครับมันก็จะมีท่อน้ำใหญ่นะครับที่ระบายไปตามใต้ถนนครับลอดใต้ถนนข้ามไปฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาแปลงที่ดินสักหนึ่งไร่อยู่ใกล้กับริมอ่างเก็บน้ำนะครับแปลงนี้ผมแนะนำเลยจากจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยขับรถไปห้ากิโลอันนั้นคือหน้าเขื่อนแต่เราอะอยู่ประมาณราวๆแนวริมสันเขื่อนเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านครับไปชมแปลงโดยรอบเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับแปลงนี้เลยแปลงนี้นะครับจะเป็นลักษณะของแปลง วี เจ็ด นะครับอ่าประมาณนี้อันนี้อยู่ในโครงการของอุดมดีนะครับซึ่งแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าจะมีรั้วคาวบอยนะครับด้านหน้าสูงถึงสามชั้นแล้วก็ด้านข้างกับด้านหลังครับก็จะมีรั้วลวดหนามแบบนี้เลยนะครับในเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับท่านจะเห็นว่าตรงด้านนะครับมีเสาไฟฟ้าแล้วก็มีไฟสว่างสองทางนะครับมีวิวภูเขาให้เราได้เห็นด้วยแล้วก็เนี่ยครับตรงเนี้ยจะมีไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้วแล้วก็มีไฟสว่างสองทางนะครับในเรื่องของน้ำประปานะครับที่นี่ครับต้องบอกว่าสบายมากๆเลยเพราะว่าเราต่อมิเตอร์น้ำเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนี่เป็นแบบนี้อ่ะอันนี้ให้ดูเลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับตัวเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดนะครับคุดแดงนสสี่จนี่เลยตัวแนวหลักเขตมีให้เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยแปลงเนี้ยเราออกไปตรงด้านหน้าโครงการหนึ่งร้อยเมตรเราเลี้ยวขวาไปนะครับอีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับคือถนนเส้นสามสองศูนย์แปดที่วิ่งจากอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งไปสวนผึ้งได้จากที่นี่ไปสวนผึ้งอีกสามสิบกิโลเท่านั้นนะครับบรรยากาศโดยรอบครับข้างๆเนี่ยเป็นสวนเอ๊ะรู้สึกว่าจะเป็นสวนมะนาวหรือสวนฝรั่งเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับต้องขออภัยแต่ตาสั้นมองไม่เห็นแล้วก็อันนู้นครับอันนั้นก็จะเป็นวิวเขานะครับแล้วก็อย่างที่เห็นเลยว่าอันเนี้ยเป็นถนนเดี๋ยวผมพาชมข้างในแปลงดีกว่าให้เปรียบเสมือนว่าท่านได้ดูด้วยตาตัวเองพิจารณาเห็นทุกมุมแล้วด้วยตาตัวเองแล้วชื่นชอบก็เข้ามาชมกัน แปลงนี้นะครับจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ สามสิบสอง เมตร แล้วก็ลึกเข้าไปเนี่ย สี่สิบแปด เมตรนะครับ เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ถือว่าได้หน้ากว้างมากๆนะครับ เราเข้าไปชมแปลงที่ดินกันครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับบอกต้องบอกว่าไม่ใช่แค่สูงกว่าถนนนะครับที่อยู่ด้านล่างที่ว่ารถวิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยครับก็จะเห็นว่ารถวิ่งอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ใช่แค่สูงกว่าถนนเส้นนี้นะครับ แต่ว่าของเราอ่ะยังคงสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยถึง แปดสิบห้า เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ซื้อที่ดินแปลงนี้แล้ว น้ำไม่ท่วมอย่างแน่นอนนะครับ ปลอดภัยเนี่ยครับจะเห็นว่ามีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาตลอดทั้งวันเลยนะครับ อีกเพียงแค่ ห้า กิโลเมตร ก็จะเป็นหน้าอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งแล้ว ตรงบริเวณนี้ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นแนวชายขอบนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีแท้งน้ำประปานะครับที่เป็นตัวกระจายน้ำนะครับให้กับทุกๆแปลงที่อยู่ในนี้นะครับ และต้องบอกว่ามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีแน่นอน เพราะว่าเราอยู่แนวริมอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งเลยนะครับผม แล้วก็อันนู้นครับจะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านนะครับทำไร่ทำสวนทำเกษตรอันก็เพื่อนบ้านนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยวิวเขาที่ท่านจะได้ท่านก็จะได้แบบนี้ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะถือว่าสวยงามนะ เพราะว่าแปลงเนี่ยโดดเด่นด้วยตรงที่มีความเป็นเนินขึ้นมานะครับ แล้วแปลงนี้เนี่ยที่หนึ่งไร่นะครับ ราคาก็เพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม เอ้าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ซื้อไวแปลงนี้นะครับ ชื่อแปลงว่า วี เจ็ด นะครับผม เดี๋ยวให้ส่วนลดนะครับ ลดลงไปอีกอ่ะ เอา หกแสนเจ็ดหมื่น ก็พอนะ ในคลิปนี้เลยใครดูนะครับ แปลงนี้ให้เลยราคา หกแสนเจ็ดหมื่น นะครับผม เป็นที่ดินแบ่งขายนะครับ ข้อ ข้อดีของที่ดินแบ่งขายคืออะไร คือเขาจะมีแนวรั้วอย่างเงี้ยครับที่เราเห็นนะครับล้อมรอบเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของแนวเขตอย่างเงี้ยเราก็สบายใจได้นะครับผม นอกจากแนวรั้วแนวเขตนะครับที่มีแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาไปยื่นแบ่งแยกใช่ไหมครับ ในเมื่อเรามีงบจำกัดนะครับ เราต้องการเนื้อที่เพียงแค่หนึ่งไร่อยู่ในทำเลที่ดีนะครับผม ก็ที่ดินแบ่งขายเนี่ยอำนวยความสะดวกให้แบบนี้นะครับ แล้วก็เรื่องอย่างของไฟสว่างสองทาง อันเนี้ยเรามีเป็นไฟโซลาร์เซลล์ให้นะครับ จริงๆแล้วจะมีอยู่ด้านหน้านะครับ กับทางด้าน บริเวณนะครับ บางช่วงบางจุดให้นะครับผม แล้วก็ไฟฟ้าน้ำประปาเนี่ยก็มีมาพร้อมแล้วนะครับ อันนี้เราอยู่บริเวณด้านหลังแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าแปลงนี้นะครับผม ท่านรู้สึกว่า อยากได้เพิ่มนะครับหนึ่งไร่ ด้านหลังตรงเนี้ยยังมีติดอีกหนึ่งแปลง สามารถที่จะซื้อควบได้นะครับ ก็จะเป็นสองแปลงเลย เรื่องทิศเรื่องทางทางด้านฝั่งเนี่ยคือทิศตะวันตกนะครับผม แล้วก็ด้านหน้าที่หันหน้าไปเนี่ยที่เห็นภูเขาเนี่ย อันนี้คือฝั่งทางด้านของทิศเหนือนะครับ แล้วก็ทิศตะวันออกคือบริเวณแนวริมอ่างเก็บน้ำทางด้านนู้นนะครับผม อ่ะทีนี้นะครับสำหรับแปลงนี้เลยนะครับ จะตั้งอยู่ในเขตของตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของดินนะครับ ดินที่เนี่ยต้องบอกว่าจะมี ปนหินกรวดเล็กๆอย่างเงี้ยครับผม พวกปนหินกรวดเล็กๆอย่างเงี้ยข้อดีของเขาเลยเนี่ยก็คือว่าเขา จะระบายน้ำดีนะครับผมแต่ที่สำคัญคือเราจะต้องมาปรับปรุงดินเพิ่มนะครับสำหรับใครที่จะปลูกต้นไม้แต่แบบเนี้ยก็ปลูกได้นะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับว่าดินบริเวณเขตนี้นะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้หมดเลยนะครับมีก้อนกรวดเล็กๆอยู่ด้านบนนะครับแต่ว่าต้นไม้เนี่ยก็คงยังเติบใหญ่ได้อีกนะครับผมแต่ถ้าเกิดจะให้เจริญงอกงามดีๆนะครับเราก็ ผสมดินเพิ่มนะครับอ่ะอันนี้คือบริเวณโดยรอบและอีกอย่างหนึ่งนะครับด้วยความที่เราอยู่ใกล้กับริมอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งใช่ไหมครับตรงเนี้ยด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะนะครับเราก็ลากสายยางนะครับยาวจากนู่นมาดูดน้ำเอามาใช้การเกษตรได้ถ้าเกิดว่าคนที่อยากได้แค่หนึ่งไร่นะครับจะอยู่ห่างจากตัวอ่างเก็บน้ำนะครับเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งแปลงที่ใกล้ขึ้นข้างๆกันเลยติดกันเลยเป็น วี แปด แต่ถ้าอยากได้บริเวณแนวริมอ่างเก็บน้ำเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับอีกคลิปหนึ่งอันนั้นสี่ไร่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสนใจก็ติดต่อช่องทำเลดีนะครับที่ดินราชบุรีและทั่วไทยไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย